ครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดต้มยั่งกระดูกอ่อนนะครับ สู่พี่น้องเบิ่ง ก่อนอื่นเราก็เอาหมูไปรวนให้มันมีความตึง texture ของมัน มันจั่งสิได้ก่อนเราสิต้มเลย บัดทีนี้เราก็มาเปิดหม้อครับ ใส่สมุนไพร หนึ่งก็สมุนไพรของเราก็มีหัวสิงไคครับ ต่อไปก็เป็นฮากผักชีลาว เออ ชีหอม มีดทุบจักหน่อย บัดทีนี้เราก็เปิดไฟขึ้นเต็มพิกัดเลยครับ ก็รอให้สักพักให้ความหอมละมุนของสมุนไพรเรา สมุนไพรอันต่อไปก็ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดก็ฉีกใส่บ้าง ใส่เป็นใบบ้างนะครับ สวยๆ โอ้ แต่ส่ำนี้ก็หอมแล้วครับ บัดนี้นี่ก็บักพริก พริกสดบ้านๆ แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศใหญ่ ใส่ต้มยั่งมันจั่งสิออกส้มส้ม สีสัน น้ำเดือดได้ที่แล้วเราก็เอาหมูที่รวนใส่กระเทียมนะครับ หอมๆ ตึงๆ ถ้าเราเอาใส่หมูสดเลย มันสิบ่กรุบกรับคักนะครับ ถ้าเรารวนก่อนมันจะกรุบกรับ รสชาตินี่แล้วแต่พี่น้องเราสิปรุงเอาเด้อครับ อันนี้เป็นแนวทางซื่อๆ ผมเฮ็ดแบบต้มยั่งแบบลาวๆ บ่ได้ใส่แบบพริกเผา แล้วก็นม แล้วก็อิหยังจั่งซี้ครับ เพราะว่าเอาแบบบ้านๆ นะครับ อุปกรณ์ที่หาได้นี่ก็หอมแดง ตำแบบหยาบนะครับ ตำสองเทื่อยกเลย พอดีมีผู้เฒ่าเพิ่นกินนำนะครับ เพิ่นกินกระดูกอ่อน เพิ่นบ่มีแข้วหลาย เพิ่นบ่ถนัด ก็เลยเอาหมูเด้งนะครับมาใส่นำ หมูเด้งก็แบบสำเร็จรูป ต่อไปก็เป็นการใส่ผักลงไปอีกครับ อันนี้ก็เป็นหอมใหญ่ เพิ่มความหวานของน้ำซุปนะครับ เราก็เคี่ยวไปจักหน่อย บัดทีนี้ก็มาใส่เพิ่มเข้าไปอีก เห็ดครับ ลืมอ่านครับ แต่ว่าเห็นเขาเจ้าใส่ก็เลยใส่จั่งซี้แหละครับ เห็ดก็ได้มาจากห้างสรรพสินค้านี่นะครับ ทั่วไป เห็ดอันนี้ใส่ก็นุ่มๆ ละมุนลิ้นดีครับ ผู้ใดมักเห็ดหลายหรือเห็ดอิหยังใส่ได้เบิดนะครับ คำว่าเห็ดใส่ต้มยั่งนี่ บ่ได้ขึ้นว่าต้องเห็ดนั่นเห็ดนี่ แล้วแต่ผู้ใดมักใส่ได้เบิดครับ พอเอาเห็ดลงเราก็ตามไปด้วย ทัพพีครับ เอาไปคนให้มันเข้าๆ กันจักหน่อย ซงๆๆ ต้มยำหม้อนี้ผมถนัดเป็นหม้อไฟฟ้านะครับ เพราะว่าหม้อไฟฟ้ามันสม่ำเสมอดีครับ พริกนี่เราก็ต้องเด็ดนะครับ เพราะว่าเด็ดหลายมันจั่งดีครับ คันบ่เด็ดนี่มันก็คือจั่งว่าล่ะครับ บ่แซ่บ เพราะว่ารสชาติมันสิอยู่ในเม็ดมันกับอยู่ข้างในฝักของพริก ใบมะกรูดเราก็ใส่รอบสอง เพราะว่ารอบแรกใส่ไปแล้ว มันจะได้ความหอม รอบนี้จะได้สีสันนะครับ เพราะเราใกล้จะเสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นการปรุงทีหลังนะครับ ผมจะปรุงทีหลัง เพราะว่าทีแรกหมูผมได้รวน มีใส่ความเค็มนี่ใส่เกลือ แล้วทีนี้เราจะมาปรุงน้ำซุปครับ หนึ่งแหละครับ ผงปรุงรส หรือว่ารสดีครับ สองก็น้ำปลา แล้วแต่มักครับ เค็มหน่อยเค็มหลาย อันนี้ก็ผงนัวครับ แล้วแต่มักครับ การปรุงนี่ก็คือผู้ใดมักแบบใดรสชาติใดก็ใส่เข้าไปเลยครับ แต่อันนี้แบบต้มยำแบบลาวๆ ครับ บ่ได้มีพริกเผา พริกเผาแบบ อันนี้ก็คือวัตถุดิบที่หาได้ข้างบ้านครับ หลังบ้าน หน้าบ้าน ผู้ใดมีปลูกไว้ก็เอามาใส่ บัดทีนี้ก็คือใบอันกะเพรา กะเพราลาว เอ้ย บ่แม่น ผักอีตู่ลาว ผักอีตู่ไทย เว้าผิด ก็หอม หอมแบ่ง หอมต้นเฮานี่แหละครับ ใส่เข้าไปแล้วเฮาก็โคเลโคเลจักหน่อย รสชาตินี่บ่ต้องพูดถึงครับ ส้มนี่ผมบ่ได้ใส่ ผมเอาส้มบักเขือเทศเด้อครับ บ่ได้เอาส้มบักขามเปียก เพราะว่ามันบ่มีครับ ส้มบักเขือเทศแล้วก็จั่งบีบมะนาวสุดท้ายเอาครับ สีสันก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตักเสร็จแล้วครับ ตักเฮาก็ตักประมาณนี้แหละครับ ปิดไฟแล้ว เพราะว่าบ่ให้พวกผักสีเขียวมันเป็นสีน้ำตาลนะครับ ไอ้พวกอันตะไคร้ หัวฉิงไคนี่ผมก็เอาเปลือกมันนี่ใส่นำเพื่อเพิ่มความหอม แล้วเราจึง บัดเราสิเสิร์ฟ เราจึงตักขึ้นมาใส่ แล้วเราจึงเอาออกเอา สิประมาณนี้ครับ สีสันก็จะได้หนึ่งแดงก็จากพริกนี่แหละครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับพี่น้อง